วันนี้เราจะมาทำ กะเพราหมูใส่หน่อไม้นะ ง่ายๆ3ขั้นตอนปรุงไม่ยาก เริ่มจาก ผัดพริกให้หอมกันนะครับ ให้มันเหลืองหอมกระเทียมมันจะได้กลิ่นกับ ความหอมเพราะไม่งั้นถ้าผัดไม่หอมเนี่ย มันจะให้เหม็นเขียว ใส่หมูนะฮะ พอหอมแล้วใส่หมูแต่หมูที่ใช้เนี่ยถ้าจะให้ดีครับมีตังหน่อยนะสันคอครับ แต่ถ้าไม่มีตังก็เอาหมูธรรมดาพอ หมักหน่อย ผัดก่อนนะครับ ผัดสะดุ้ง น้ำมันสะดุ้งแป๊บนึง ปรุงครับอันนี้ น้ำตาลทรายใส่ไป ซอสหอย ซอสฝาเขียว ผัดนิดนึง ใส่น้ำไป ใส่น้ำครับ ใส่ทั่ว ใส่หน่อไม้ ผัดต่อไป ถ้าน้ำมันแห้งก็ใส่น้ำเพิ่มนะครับ แต่แล้วแต่จะชอบนะครับ ว่ากิน หมูประมาณไหนแต่ถ้าจะให้ดีครับ ผัด กะเพราเนี่ยหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ให้หมูพอสุกพอ ความคิดส่วนตัวผมว่ามันจะนุ่มนะ สิ่งที่สำคัญคือชิม ผมชิมเองก็กินเองครับ ผัดต่อไป โอเค ไปนี้ พอแล้วหมูผมน่าจะ สุกอะ อร่อย ใส่ใบกะเพรา ปิดแก๊ส เสร็จแล้วครับ เสิร์ฟคู่กับ ไข่เจียวน้ำ